พี่เก่งเล่นเกมนะครับกับเกม Black Desert ออนไลน์ปี 2565 นะครับอัดคลิปไว้เดือนกรกฎาคมนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของสาวรับใช้นะครับ หรือว่าคนรับใช้นะก็ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องซื้อนะครับ จะต้องซื้อจาก F3 นะ เดี๋ยว เรามาดูราคาที่ F3 กันหน่อยแล้วกันนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ สาวใช้นี่เลยนะครับก็1ตัวก็320 บาทนะ ก็เราก็เลือกได้ว่าเราจะเอาสาวใช้แบบหน้าตาแบบไหนอะไรเงี้ยนะครับ นะก็มีหลายทรงอยู่นะ มีสาวใช้หน้าฝรั่งแบบ นะผู้ชายก็มีนะครับ เป็นพ่อบ้านนะ พ่อบ้านตลาดซื้อขายเราก็เลือกดูด้วยนะมี2ส่วนนะครับ มีคลังกับ ตลาดซื้อขายนะ ทีนี้วิธีการใช้งานนะครับ อย่างเช่นเรามาอยู่ในทะเลแบบนี้นะ เราอยู่ในทะเลสมมติเราอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราลืมอะไรบางอย่าง เวลาเราเดินเรือเนี่ย เราเกิดลืมของบางอย่าง เราอยากจะต้องไปเรียกว่าจะต้องกลับไปซื้อของในตลาดซื้อขายรวม ถ้าเรามีแม่บ้าน เนี่ย เราก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะมีถ้าเราซื้อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ใครไม่ได้ซื้อก็รอฟรีนะ เพราะว่าในเกมเนี่ยเขาก็จะแจกเป็นพักๆนะ ก็เวลาที่เรารอ มันก็ไม่แจกนะ จนสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเสียเงินซื้อจนได้นะครับ เดี๋ยวกดดูตรงนี้ อย่างเดือนนี้นะครับ เดือนกรกฎาเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยแจก2ตัวนะ การใช้งานสาวใช้เนี่ยมันจะใช้ได้แค่ การซื้อ หรือการทำอะไรสักอย่างหนึ่งจบสิ้นแล้ว1ครั้งเนี่ยเท่ากับ ใช้ไป1ตัวนะครับ มันก็เลยทำให้ เราต้องมี คนรับใช้เนี่ยเยอะขึ้นนะครับนะ อย่างพี่เก่งเนี่ยก็มีตัวคลังเนี่ยหลายตัวเลยนะครับนะดูนะ เนี่ยคลังมีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัวนะครับ ตลาด 1 2 3 4 5 6 7 ตลาด 7 ตัว เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราซื้อของ เราก็จะซื้อของได้ 7 ครั้ง ถ้าจะเก็บของเข้าคลัง ก็เก็บได้แค่ 7 อย่าง นะ เราก็วิธีการใช้งานนะครับ เราก็กดตัว I ไม่ใช่ กดที่สาวใช้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็เลือกว่า เราจะใช้ คลังหรือว่าตลาดซื้อขาย ถ้าเราซื้อตลาดซื้อขายนะครับ เราก็ เข้ามาเนี่ยมันก็จะมาโผล่แบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะครับ มันจะ ทำงานได้ตลอดนะ จะทำงานได้ตลอดนะครับ <laughs> เรียกสาวใช้ได้ตลอดนะครับ เราก็เลือกของที่เราจะซื้อได้เลยนะ อย่างเช่นเดี๋ยวพี่เก่งจะซื้ออาหารอย่างเงี้ยนะเซตอาหารคามาซิลเนี่ย กดซื้อนะครับนะมันก็จะเข้าหน้าตลาดเลย อาหารทะเลนี่ก็ได้นะสมมติพี่เก่งจะซื้ออาหารทะเลเพราะว่าอาหารทะเลเนี่ย ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการเดินเรือด้วยนะ ก็ กด แล้วก็ซื้อนะครับ สมมติว่าซื้อสัก5แล้วกันนะ ที่ซื้อน้อยๆเนี่ยเพราะว่ามันมีน้ำหนักนะครับ ซื้อแค่5ก่อน กดซื้อ พอซื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ย้ายเข้าตัวนะจัดการคลังก่อน แล้วเราก็ย้ายเข้าตัว นี่ ย้ายเข้ามาที่ตัวเรา เนี่ย พอย้ายเข้ามาแบบนี้ก็คือ จบแล้ว เอาอันอื่นย้ายเข้ามาได้ไหม คือทำจบขั้นตอนแล้วเรากดออกไปเนี่ยก็คือ จบ1ตัวนะนั่นน่าจะเป็นการย้าย1ตัวนะเนี่ย1ตัวละ ถ้าเรา จะย้ายของจากเนี่ยจากฝั่งตลาด มาใส่กระเป๋าเนี่ยอีก1อย่างก็จะต้องใช้อีก1ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีแค่2ตัวก็คือคลังตัวหนึ่ง ตลาดตัวหนึ่งก็จะซื้อได้แค่ ครั้งเดียว สินค้าแค่ชิ้นเดียวว่างั้นนะแบบเดียว แต่จำนวนเท่าไหร่ก็ได้ ย้ายมาปุ๊บซื้อเข้าตัวกระเป๋าแล้วปุ๊บเนี่ยถือว่าจบเลย ก็เข้ากับใช้ไป1ตัวนะนี่เรามาดูกดที่ เราใช้อีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะบอกว่าเนี่ยเราได้ใช้ไปแล้ว ก็เหลือเวลาอีก19นาทีเราถึงจะใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ บางครั้งเนี่ยเราต้องการซื้อของ 3-4 อย่างเนี่ย ตัวแม่บ้านหรือตัวพวกเนี้ยมันก็ไม่พอไง มันก็เลยจำเป็นที่เราจะต้องมีหลายๆตัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าใคร เล่นเป็นมืออาชีพจริงๆเนี่ยเข้าเกมทุกวันเนี่ยก็อาจจะเจอ ตรงนี้แหละ การเช็คชื่อตรงนี้นะครับที่เขาให้มานะไม่ควรพลาดเลยนะครับ นะเขาจะให้มานะเราก็เก็บไว้ใช้หรือมีวันไหนที่มีคูปอง ลดเยอะๆเนี่ย 30% อย่างเงี้ยเราก็ เอาไปซื้อได้นะ โอเคนะครับ ก็น่าจะ เข้าใจระดับหนึ่งนะแล้วก็เนี่ยเกี่ยวกับคลังก็เหมือนกันนะถ้าเป็นคลังก็เปิดคลังเก็บของที่ใกล้ที่สุดนะ เราก็สามารถย้ายของในตัวเราที่มันหนักเกินเนี่ย ตรงนี้มันจะโชว์น้ำหนักนะเราก็ย้ายของพวกนี้เข้าไปเก็บไว้ในคลังได้ เนี่ย เก่งย้ายตัวนี้นะครับหินดำอาวุธเนี่ย เราก็ย้ายไป1ครั้งเนี่ยเท่ากับเราใช้1ตัวแล้วนะ กดออกมาแล้วมาดู มันก็จะบอกว่าคลังตอนนี้ใช้ไป1ตลาดซื้อขายก็ใช้ไป1นะยังใช้ได้อีก ตามจำนวนที่เหลือ นะเพราะฉะนั้นก็ จะได้เห็นข้อดีนะครับว่าการมี พวกสาวใช้ คลังแล้วก็ตลาดรวมเยอะๆเนี่ยก็เป็นข้อดี เวลาเราไปตี monster เราไม่อยาก เอาขยะไปเก็บไว้ที่ไหนเนี่ยเราก็เก็บไว้ที่คลังได้นะครับ ก็ฝากคลังไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมีเวลาก็เอาค่อยเอาตัวมาหรืออะไรไปแบกของในคลังมาขายอีกทีหนึ่ง นะก็จบเกี่ยวกับเรื่องของ แม่บ้านนะหรือสาวรับใช้นะครับก็ตัวละ350 บาทนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเห็นเรือกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพี่เก่งจะพาไปลงทะเบียนเรือแล้ว ได้เรือมาลำหนึ่งแต่ไม่ใช่เรืออันนี้นะเรืออันนี้ต้องใช้เวลาประมาณ30 วัน หรือ60 วันนะ อันนี้จะถ้าเรือ เนี่ย ใช้เวลาในการทำนะต้องมีเก็บของเก็บอะไรก็ ถือว่ายาก แล้วก็ต้องใช้ความสม่ำเสมอแล้วก็ต้องมีคนพาไปเก็บของรายวันด้วยนะครับ ก็เรียกว่าถ้ามีเรือ แบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ เราหาเงินได้ง่ายขึ้นนะแต่จะหาเงินได้ง่ายขึ้นยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่เก่งจะอธิบายในคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่เก่งพาไปลงทะเบียนใบเรือ ชนิดหนึ่งก่อนนะ คลิปนี้ลำลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ